สวัสดีนะคะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทยรัฐจะมาทำอ่า อ่า คะน้า ลวกนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ขิงลงไปนะคะ ขิงลงไปในน้ำอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะ พอน้ำเดือดเราใส่ขิงลงไป ในน้ำนะคะ แล้วเราก็ใส่ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามที่เราชอบเลยชอบมันมากก็ใส่มาก สักนิดหนึ่งก็ได้แล้วแต่ถ้าถ้ากลัวอ้วนก็ ไม่ต้องใส่มากนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไปด้วย ถ้าเรามีน้ำตาลแผ่นเราก็ใส่น้ำตาลแผ่น แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใส่น้ำตาลทรายเหมือนไทยรัฐวันนี้ไทยรัฐไม่มีน้ำตาล เอ่อเราก็ใส่แค่สองช้อนนิดเดียวนะคะสองช้อนชาเราเขาเรียก เอ่อ พอเราใส่แล้ว เราก็กลับมาที่เดิมก่อนนะคะ เพราะไทยรัฐ จะจะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือนิดนึงด้วยเนาะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงด้วยนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าเรานิดเดียวค่ะ เพราะว่าเราจะโรยด้วย อ่า เขาเรียกอะไรน้ำมันหอยง่ายๆนะคะ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ไทยรัฐจะทำขนมจีนให้มันเดือดสักนิดนึงให้เขาเรียกอะไร ให้ขิงอะมันออก ออกรสขิงนิดนึงก่อนนะ แล้วไทยรัฐก็ จะไทยรัฐจะทำกินแบบตัวเองนะคะ อาจจะลูกจะทำแบบไทยไทยรัฐจะทำแบบ ที่ไทยรัฐชอบกินแบบนี้ ไทยรัฐจะกินกับขนมจีนนะคะ ใส่ขนมจีนลงไปค่ะ ไว้รอเลยค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวไทยรัฐจะ ทำให้ทุกคนดู แล้วตอนนี้ไทยรัฐก็รอน้ำเดือดสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนนะ โอเค น้ำพริกที่ไทยรัฐจะเอาใส่เมื่อไทยรัฐจะกินนะคะ ให้มันเดือดสักหน่อยเปิดเปิดอันนี้สักหน่อยนะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ ก็ พรุ่งนี้ทำงานอีกวันหนึ่งก็ได้หยุดแล้วนะคะแล้วก็ทำงานนิดเดียวนะคะ ก็มีเวลาอยู่บ้านมากขึ้นนะคะ ก็ดูหน้านะคะ อ้วนขึ้นนะคะ น้ำหนักก็วิ่งจู๊ดเพราะว่า อยู่บ้านก็ทำอะไรอ่ะ กินใช่ไหมคะ มีเวลาอยู่บ้าน ก็ทำทำให้กินมันก็เลย แล้วก็เป็นคนกินเก่งอยู่ปกติอยู่แล้ว ก็โควิดสิบเก้าเนี่ยก็ทำให้เราได้อยู่กับครอบครัวนะคะ มันก็ ร่วมมือร่วมใจอยู่บ้านใครบ้านมันก่อนช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งออกไปถ้าถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องออกไป แต่ถ้าคนที่จำเป็นเขาต้องไปทำงานแล้วอะไรเนี่ยค่ะ เขาก็กลับบ้านเลยอย่างไทยรัฐเนี่ยทำงานก็รีบกลับบ้านไทยรัฐก็เหมือนกับมีคน คนแก่ก็คนแก่ เพราะว่าแฟนไทยรัฐก็อายุมากแล้วใช่ไหมคะเจ็ดสิบปีแฟนไทยรัฐก็จะอยู่บ้านไทยรัฐก็จะไปซื้อของ เขาส่วนมากนะคะ ถ้าข้างนอกจากเขา เขาส่วนมากเขาอยู่บ้านนะช่วงนี้นะคะส่วนมากมีแต่ไทยรัฐออกนะคะ ซื้อของซื้ออะไรเนี่ยไทยรัฐก็ขับรถไปเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเขาจะไปด้วยก็จะ ถ้ายาบางตัวที่เขาต้องไปเอาเอง ถ้ายาบางตัวไทยรัฐจะซื้อให้เขาได้ นะคะ โอเคนะคะ ไทยรัฐก็เห็นไหมคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็ปล่อยน้ำขิงเดือดสักนิดนึงก่อนใช่ไหมคะ ระหว่างที่รอคุยกับหมูนะ เพราะไทยรัฐก็อยากจะให้ทุกคนเห็นด้วยว่าไทยรัฐเอาโยนลงไป ลวกคะน้าค่ะ ลวกเฉยๆเนี่ยค่ะ ลวกไม่ได้ นะคะ แล้วก็เขี่ยเขี่ยมันหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะมันขึ้นทันที เราไม่ลวกนานนะคะ นะ เราก็ลวกๆมัน เพราะอะไรเราจะลวกกินกับก๋วยเตี๋ยวที่เราจะมีกินเนี่ยค่ะ โอเคนะคะ เราก็อุ่นน้ำนี้ไปด้วยกันเลยไทยรัฐจะราดให้ทุกคนดูแต่ก่อนที่จะราดนี่ไทยรัฐจะ เอานี่ออกก่อนนะคะ พูดถึงว่าไทยรัฐก็เหมือนกับมีเด็กมีเด็กและคนแก่อยู่บ้านนะเหมือนไทยรัฐออกไปก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ หน่อยแล้วก็ เอามันไม่เดือด ถ้ากลับบ้านแฟนไทยรัฐอ่ะไทยรัฐยังบอกแฟนเลยว่า เธออย่าเพิ่งป่วยตอนนี้นะ <laughs> เพราะว่าเขาไม่อยากเขาเข้าโรงพยาบาลปกติเขาเข้าบ่อยใช่ไหมคะ ก็อยากให้ อย่าป่วยตอนนี้นะเพราะว่า เข้าไปอยู่โรงพยาบาลมันก็อันตรายนะปกติเขาก็เข้าบ่อยอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ก็พยายาม อย่าป่วย บอกเขาเหมือนกับบังคับได้นะเหมือนกับห่วงอะค่ะแบบว่า เพราะเขาสุขภาพเนาะเขาก็พูดอยู่ ว่าอะไรนี่แหละทุกอย่าง เขากลัวนะพูดถึงเพราะเขา อายุ โรคด้วยอะค่ะเราก็ต้องระวัง นะคะ ส่วนมากที่เราออกไปรถก็ว่างอะเราเราไปซื้อของอะไรนี่ก็รถว่างนะคะ เพราะช่วงนี้ทุกคนก็ เลือกไป ตอนนี้คนไม่เยอะ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าไปซื้อ กะว่าคนไม่ค่อยเยอะเราไป แล้ว เขาเรียกอะไร อยู่ห่างกันหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ เราจ่ายเงินจ่ายของอะไรเนี้ยเราก็ดูเรียนรู้เอานะคะ มาป้องกันได้แล้วก็ป้องกันด้วยอะ ห่วงคนรอบข้างเราแล้วคน ทุกคนนะเนาะ มาลวกผักคะน้าแล้วคุยไปด้วยเนี่ย แล้วถ้าเราก็ ลวกเสร็จแล้วนะคะไม่ต้องลวกนาน มากเอาที่พอสุกได้แล้วเลือกจะกินทั้งต้นเลยคิดว่า <laughs> ดูโหดไปเนาะกินทั้งต้นนะ เอาขิงมากินด้วยก็ได้เนี่ยเอา นะคะแล้วก็ ตอนนี้ลวกเสร็จแล้วนะคะ มันก็ประมาณนี้เนาะ เราจะกินกับ นั่นไทยรัฐเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไทยรัฐน้ำมันหอยมาโรยให้ทุกคนดู ด้วยนะคะ พูดถึงน้ำหนักขึ้นเนี่ยเอาเวลาลงมันลงยากนะเวลาขึ้นมันชุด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 นะไทยรัฐนี่ก็ดูหน้าตัวเองเถอะ เต็มพิกัด แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะถึงแล้วอายุ <laughs> เห็นไหมคะ แล้วก็จะกินประมาณนี้ค่ะโรยเอา ไม่ต้องไปทำราดอะไรพิเศษ ราดอย่างนี้เลยค่ะ เห็นเนาะ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะ สั้น แค่นี้ก็เลิศแล้วเนี่ย ก็โอเคแล้วนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นน้ำที่เราจะทำแบบไหนให้ทุกคนดูว่าเราจะกินแบบนี้เพราะว่าลูกกินน้ำซุป น้ำซุปอะไรที่ป๊าป๊าทำ แฟนกินน้ำซุปเออนี่อะค่ะ ซุปเออเขาเรียกซุปอะไรอะ ไทยรัฐกินได้อยู่แต่ไม่ค่อยชอบ ลูกชายกับแฟนกินไปแล้วแล้วเขาก็ เขาก็กินกับอบอบขนมปังอะไรนี่แหละค่ะแล้วก็น้ำซุปนั่น เขาเรียกน้ำซุปอะไรเนาะ ลืมหมดละ โอเคนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ รออันนี้เดือดก่อน เดี๋ยวไทยรัฐจะ ตักขึ้นให้ทุกคนดูนะคะ แล้วจะราดให้ทุกคนดูว่า เห็นไหมคะน้ำอันนี้ค่ะ ไทยรัฐจะกินแบบนี้นะคะ อาจจะกินแตกต่างเขาหน่อย เพราะว่าไทยรัฐไม่ชอบ อยากกินแบบนี้อ่ะลูกก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ เขาจะปรุงแบบบ้านเรา ซึ่งไทยรัฐก็ไม่มีถั่วงอกถั่วงอกไทยรัฐก็เหมือนกับ มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ค่อยสวยพูดง่าย แล้วก็มาโชว์ทุกวันเลยนะคะ <laughs> แล้วคงจะ ว่างก็มาค่ะ ถ้ามีโอกาสมาเรื่อยๆ ถ้าทำอะไรกินก็ไม่ได้มาสอนใครนะคะแต่ว่าหมายถึงว่าให้ใครจะไปทำก็ได้แต่หมายถึงว่า ไทยรัฐอยากมารายงานว่าทำอะไรกินที่นี่นะคะ ให้ทุกคนดูให้พี่น้องดูด้วยและให้ทุกคนที่เข้ามาดู ด้วยนะให้ดูด้วยนะ ดูด้วยกัน ไม่ห่วงไม่ห้ามนะ ดูกันได้ รู้สึกมันมันก็เยอะนะคะเนี่ย นะ ก็ตักออกนิดนึงก็ได้ เพราะว่าเวลาตุ๋นไก่อะไรเนี่ยค่ะมันมันจะออกเยอะ ใกล้จะได้แล้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะโรยด้วยอันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราจะทำอะไร เอานี่ออกก่อนเพราะว่าเราไม่ต้องการแล้ว เราไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะเพราะว่าน้ำตุ๋นของไทยรัฐเนี่ยอร่อยแล้ว อันนี้ก็คงจะเป็นของลูกเราก็ลาดลาดลงไปให้เขา เพราะไทยรัฐไม่มีถั่วงอกก็คงจะใช้ผักแบบนี้ ไม่พอ อ่ะเราก็เดือดแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเอาให้ทุกคนดูใกล้ๆก่อนนะคะ มันเดือดแล้วค่ะ แล้วมันก็โอ๊ย เปื่อยจนไม่ต้องกัดแล้วเนี่ย เปื่อยเกินไปแล้วนะ เพราะเมื่อวานมันตุ๋นแต่เมื่อวานแล้วนะ โอเคเรามามาต้มอีกหน่อยนึงใช่ไหม เราขอปิด แล้วเราก็ ใช้จะราด ให้ทุกคนดูเลยนะคะ หวังว่าคงเห็น กินแบบนี้เราจะกินแบบ แบบที่ตัวเองกิน เห็นไหมคะ ก็อาจจะกินไม่เหมือนคนอื่นนะแต่มันโอ้เปื่อยมากแล้วนะ ตีนไก่ก็มี ก็มีตีนด้วย โอเค โอเคเราใส่แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเราก็ราดลงไปราดไปนะ โอ้ยได้ได้ตีนอยู่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัดตัดเล็บมันออกไปหมดแล้วเนี่ย เอาออกซะหน่อย โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เราก็ต้องโรยด้วย หอมด้วยนิดนึงนะคะ โรยด้วย แล้วก็โรยด้วยน้ำ ราดหอมลงไปนิดนึง เราก็ได้แล้วค่ะตรงนี้ เดี๋ยวไทรัฐจะทำให้ดูว่าไทรัฐปรุงยังไงนะ ไทรัฐจะใส่นี่ลงไปค่ะ คือเป็นน้ำของร้านนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู ปิดปิดนี่ก่อน ไม่ปิดไฟละโอเค ไทรัฐชอบอันนี้ค่ะ อาจจะกินไม่เหมือนคนอื่นนิดนึง ไทรัฐชอบแบบนี้นะ ขอใส่เยอะหน่อย ชอบ แล้วมันทำ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้ว ผักเราก็ เอาโรยนี่ เดี๋ยวนะ ทำให้ดู ต้องใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง ด้วย เพราะไทยรัฐรู้ว่ามันต้องใส่หน่อย เราสามารถใส่พริก พริกอันนี้ค่ะได้ค่ะ อันนี้ปรุงแบบที่เราชอบนะคะ เรากินแบบที่เราชอบ ลูกจะปรุงแบบไทยอ่ะถ้าจะปรุงแบบไทยรัฐกินแบบนี้ เห็นไหมคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูน่ากินมากเลย มันเปื่อยซะจนแบบ ไม่รู้จะเปื่อยยังไงค่ะบอกไม่ถูก นะคะ เรามาตรงนี้เลยค่ะ ไทยรัฐจะ ให้ทุกคนดูตรงนี้เลย โรยตรงนี้สักหน่อย มาดูใกล้ๆค่ะ อันนี้ของโลกเนาะ ของโลกก็ จะเป็นแบบ เส้นใหญ่เนาะ แต่ของไทยรัฐจะเป็นแบบนี้ นะคะ ของไทยรัฐจะเป็นแบบนี้ รสชาติมันก็จะ อาจจะแบบเปียก แต่มันอร่อยค่ะ เพราะน้ำซุปมันอร่อยอยู่แล้วไม่ได้ปรุงอะไรมากแล้วก็ วันนี้มาโชว์ตัวนี้นะคะแล้วก็ น้ำซุปไทยรัฐกับ ตุ๋น ตุ๋นปีกไก่ค่ะกับตีนไก่นิดนึงนะคะแล้วยังไงค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ ก่อนจากกันเรามาดูอีกรอบนึง เพราะไทยรัฐรู้สึกว่า อยากให้มาจบที่ตรงนี้ บ๊ายบายนะคะ